ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วาจาสิทธิ์คืออะไร วาจาสิทธิ์คือวาจาที่มีอำนาจบันดาลให้สิ่งที่กล่าวออกไปสำเร็จได้ดังประสงค์ ผู้ใดได้ฟังจะต้องทำตาม วาจาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ จะต้องมีบุญมารองรับด้วยบำเพ็ญกุศลทางวาจาเอาไว้ คือการรักษาศีลข้อ4เป็นอย่างดี โดยวาจาไพเราะอ่อนหวาน คำพูดจริงที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่น และงดเว้นวจีทุจริต คือการพูดเท็จ การพูดคำหยาบ การพูดส่อเสียด และการพูดเพ้อเจ้อ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า ถ้าใครต้องการวาจาศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ต้องพยายามห้ามวาจาทุจริตเสียพวกที่พูดวาจาพล่อยๆ เอาเรื่องเอาราวไม่ได้ วาจาเหลวไหล ชนิดนี้ฆ่าวาจาของตัวเอง ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ไม่มีใครทำให้นี้ต้องอุตส่าห์แก้ไขวาจาของตน ให้เป็นวาจาที่ไพเราะ อ่อนหวานอยู่ร่ำไป นี่เป็นประโยชน์แก่ตนด้วย เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย เป็นทั้งประโยชน์แก่กันและกัน หัดวาจาไพเราะเสียแต่ชาตินี้ ชาติต่อๆไป วาจาของตนศักดิ์สิทธิ์จะพูดอะไรสำเร็จกิจหมดทุกอย่าง ใช้วาจาหยาบก็เท่ากับวาจาจอบตัวเอง ในชาตินี้ก็ดี วาจาหมดอำนาจหมดฤทธิ์ ไม่มีอำนาจอะไร พูดไปก็เท่ากับไม่ได้พูด พูดอะไรเป็นไม่สำเร็จ สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องยากที่จะทำได้บริสุทธิ์ครบถ้วนทุกประการ ทั้งการไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่ถ้าเรางดเว้นคำพูดเหล่านี้แล้ว ได้วาจาศักดิ์สิทธิ์มาเป็นการตอบแทน ก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม จากนี้ไปถ้าคิดให้รอบคอบ และถามตัวเองทุกครั้ง ก่อนทำผิดศีลข้อ4 ว่านี่เรากำลังจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองหรือเปล่า เชื่อว่าเราจะสามารถรักษาศีลข้อ4ได้บริสุทธิ์มากขึ้น โดยวิชาวาจาสิทธิ์นั้น เริ่มจากการตั้งสัจจะอธิษฐาน การถือศีล เวลาทำอะไรพูดแล้วต้องทำ คิดอะไรต้องทำ จากนั้นต่อด้วยคาถาบูชาพระร่วง บางแห่งก็เรียกว่าคาถาประกาศสิทธิพระร่วง หรือคาถาวาจาสิทธิพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้นท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจอยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล โดยตัวบทคาถามีอยู่ว่า ตั้งนะโม3จบ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ เมื่อจะทำการสิ่งใดจะปลุกเสกก็ดีพูดอธิษฐานเป็นประกาศสิทธิ์ให้ภาวนาพระคาถานี้เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปทางขวา3หนพูดสิ่งใดเป็นไปตามปากทุกอย่างเมื่อทำอย่าแช่งใครอย่าด่าใครเป็นไปตามปากทั้งนั้นทำเสร็จถอนด้วย อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ทุติ อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ตติ อิมัง สัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ให้ภาวนาพร้อมๆกับเอานิ้วชี้มือขวาสีปากย้อนมาทางซ้ายเป็นการถอนประกาศสิทธิ์ที่ทำไว้ อย่างไรก็ดีการจะใช้คาถานี้ให้เกิดผลไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคนที่ทำได้ต้องเป็นคนที่รักษาสัจจะวาจาคือพูดสิ่งใดแล้วต้องทำสิ่งนั้นห้ามผิดคำพูดเด็ดขาดซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกเองประกอบกับการประพฤติปฏิบัติทางวาจาสี่อย่างคือไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ อำนาจของสัจจะหรือบุญญฤทธิ์ของสัจจะบารมีนั้นไม่ว่าคนยุคนี้จะเชื่อมั่นกันเต็มร้อยหรือไม่เรื่องราวต่างๆก็ยังคงเป็นเรื่องอมตะตลอดกาลเช่นเรื่องพระร่วงกับขอมดำดินเรื่องสัจจะของนางสุชาดาในตำนานพระแก้วดอนเต้าเรื่องสัจจะของพระนางมัสสุรีหรือพระนางเลือดขาวแห่งลังกาวีเป็นต้นนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของพระเถระผู้มีวาจาสิทธิ์อีกมากมายจะขอยกตัวอย่างสัจจะกิริยาของลูกนกคุ้มโพธิสัตว์ ตามคัมภีร์พระพุทธศาสนาในอรรถกถาชาดกได้กล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์และทรงถือกำเนิดเป็นลูกนกคุ้มนกพ่อแม่ทำรังอยู่ในป่าทิ้งลูกนกนอนอยู่ในรังส่วนนกสองตัวผัวเมียก็ออกไปหาเหยื่อมาป้อนยังมิทันที่ลูกนกจะกำลังกางปีกบินและยกเท้าก้าวเดินได้ก็พอดีถึงฤดูไฟไหม้ป่าไฟเกิดไหม้ป่าลุกลามมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว บรรดาฝูงนกทั้งหลายต่างกลัวตายพากันส่งเสียงร้องเอ็ดอึงบินออกจากรังของตนหนีไป นกคุ้มพ่อแม่ทั้งสองของพระโพธิสัตว์ก็กลัวตายจึงทิ้งพระโพธิสัตว์ไว้ในรังแล้วพากันบินหนีไปเช่นกันพระโพธิสัตว์นอนอยู่ในรังยืดคอออกดูเห็นไฟป่ากำลังลุกลามท่วมท้นเข้ามาจึงรำพึงว่า ถ้าข้าพเจ้ามีกำลังกางปีกไปในอากาศได้ข้าพเจ้าจะบินไปที่อื่นถ้าข้าพเจ้ามีแรงยกขาเดินไปบนพื้นดินได้ ข้าพเจ้าก็จะก้าวขาเดินไปที่อื่นทั้งพ่อและแม่ของข้าพเจ้าก็กลัวตายทิ้งข้าพเจ้าไว้แต่ผู้เดียวต่างเอาตัวรอดบินหนีไปแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าไม่มีที่พึ่งอื่นตัวเองก็หาคุ้มครองตัวเองไม่ได้ตัวเองหาเป็นที่พึ่งแก่ตัวได้ วันนี้ข้าพเจ้าควรทำอย่างไรดีหนอครั้นแล้วก็คิดได้ว่าในโลกนี้มีคุณคือศีลมีคุณคือสัจจะพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งทรงบำเพ็ญพระบารมีมาแล้วในอดีตได้ประทับนั่งโคนไม้โพพฤกษ์และทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะประกอบด้วยสัจจะด้วยความเอ็นดูด้วยความกรุณาและขันติทรงเจริญเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งหลายบรรดามีอยู่ในโลกมาแต่อดีตกาลอันหนึ่งคุณธรรมทั้งหลายที่พระสัพพัญญูพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอดมีอยู่เรื่องนี้เป็นสัจจะคือความจริงแม้ในตัวข้าพเจ้าเองก็มีสัจจะ3ประการปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าควรระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมทั้งคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงบรรลุแล้วนั้นยึดเอาสัจจะที่มีอยู่ในตัวข้าพเจ้ามาทำสัจจะกิริยาขอให้ไฟป่าถอยกลับไป ทำความสวัสดีให้เกิดแก่ตนเองและฝูงนกทั้งหลายด้วย ครั้นแล้วลูกนกคุ้มก็ทำสัจจะกิริยาซึ่งภายหลังเรียกว่าวัตตะกัปปริตไฟไหม้ป่าก็ดับไปเหมือนเอาคบเพลิงจุ่มลงในน้ำพระปริตนี้มีเดชหรือความขลังตั้งอยู่ชั่วกับในที่บริเวณนั้นไฟจะไม่ลุกหรือแม้จุดไฟก็ไม่ติดไปตลอดกับด้วย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ